กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2023 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ LWO ครับที่วันนี้เนี่ยสมาชิกภายในมีเรื่องที่จะต้องคุยกัน สมาชิกใหม่ของ Damage Control นะครับไครีเซนที่เปิดตัวเข้ามาใน Crown Jewel แล้ววันนี้ครับก็มีเรื่องราวของ LA Knight ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย LWO เรย์ มิสทีริโอบอกว่าใน Crown Jewel เนี่ยฉันเอาแชมป์ของฉันเป็นเดิมพันในการต่อสู้กับโลแกนพอล อย่างที่ทุกคนเห็นโลแกนพอลเนี่ยขโมยเข็มขัดของฉันไป ถึงแม้กรรมการเนี่ยจะตัดสินไปแล้ว แต่ฉันเชื่อว่าโลแกนพอลเนี่ยเอาชนะฉันไม่ได้หรอก ถ้าหมอนั่นไม่ใช้สนับมือ และถ้าไม่ใช่เพราะสนับมือ ตอนนี้เนี่ยฉันยังคงเป็นแชมป์อยู่แน่นอน เพราะฉะนั้นฉันมั่นใจว่าฉันจะได้ rematch กับโลแกนพอล คาริโต้เปิดตัวออกมานะครับ คาริโต้บอกว่า เร ไม่มีใครอยากเห็นนายเป็นแชมป์ไปมากกว่าคาริโต้คนนี้ แต่นายอยากพูดถึง Crown Jewel ใช่ไหม ฉันว่านายโทษผิดคนว่ะ นายอย่าไปโทษโลแกนพอลที่มันโกงเลย นายโทษคนที่วางสนับมือไว้ให้มันดีกว่า และไอ้คนคนนั้นเนี่ยก็คือซานโตสเอสโคบา ซานโตสเอสโคบากับคาริโต้เถียงกันนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่ซานโตสเนี่ยจะเดินหนีไป ตัดภาพมาคู่แรกนะครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับคาริโต้ ตัวแมตช์โอเคดีนะครับ คือมันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่หรอกทุกคน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผลัดกันโชว์พละกำลังอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่พวกลูกน้องที่อยู่ข้างเวทีมากกว่า ในเรื่องของการที่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยออกมาอัดกันนัวเนียนัวเนียนะครับ ตอนจบบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ย spear กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ กลุ่มของบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยลุมกระทืบคาริโต้ ซานโตสเอสโคบาเนี่ยขึ้นมาบนเวทีนะครับ แต่ว่ายืนดูอยู่เฉยๆจนสุดท้ายเนี่ยเรย์มิสเตริโอออกมาช่วย และต่อว่าซานโตสเอสโคบาว่าทำไมถึงไม่ช่วยคาริโต้นะครับ เรย์เนี่ยเป็นห่วงคาริโต้มากกว่า สุดท้ายเนี่ยซานโตสเอสโคบาก็เลยอัดเรย์ไป หลังจากนั้นตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ เบลลี่เนี่ยเปิดตัวออกมา เบลลี่บอกว่าฉันมีแผนและวิสัยทัศน์เพื่อให้อีโอสกายกับดาโคตะไคเนี่ยยิ่งใหญ่ในนามของ Damage Control พวกเราเป็นแชมป์แท็กทีม เป็นเจ้าของกระเป๋า Money the Bank และเป็นแชมป์ WWE Women Champion อีโอเนี่ยสามารถเอาชนะทั้งชาร์ลอตแฟลร์ เบียนกาเบแลและอาสุกะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าแผนของฉัน พวกเราทุกคนควรเอาชนะอย่างยิ่งใหญ่ในนามของ Damage Control แต่ไคริเซนเข้ามาป่วน เพราะฉะนั้นอีโอ ออกมาคุยกันหน่อย Damage Control ที่เหลือเปิดตัวออกมานะครับ เบลลี่บอกว่า ทำไมไคลี่เซนถึงออกมาอยู่ที่นี่ อีโอเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยมีแผนสำหรับเธอแล้ว อีโอสกายบอกว่าใช่ ฉันก็มีแผนของฉันเหมือนกัน ฉันขอให้ไคลี่เซนมาช่วยในการป้องกันแชมป์ เธอต้องการให้พวกเราเป็นแชมป์อยู่ใช่ไหมล่ะ เบลลี่บอกว่าใช่ ใช่ แต่ครั้งสุดท้ายที่ไคลี่เซนอยู่ใน WWE เนี่ยฉันเล่นงานเธอจนหายไป ฉันว่า อีโอเธอน่าจะเข้าใจความกังวลที่อยู่กับฉันในตอนนี้ ดาโคตะไคบอกว่าใจเย็นๆ พวกเราไม่ได้พาไคลิมาเพื่อเอาคืนเธอ พวกเราพาไคลิกลับมาเนี่ยเพื่อทำให้พวกเราแข็งแกร่งขึ้น พวกเราไม่อยากให้เธอมีปัญหา และดูสิ มันได้ผล อีโอยังได้แชมป์ และพวกเราก็แข็งแกร่งขึ้น ไคลิเซนบอกว่า เบลลี่ ฉันเคารพเธอในฐานะของหัวหน้ากลุ่ม ฉันให้อภัยเธอ เบียนก้าแบแลเปิดตัวออกมานะครับ เบียนก้าแบแลบอกว่า ใจเย็นๆสาว ไคลิเซนเนี่ยอาจจะให้อภัยเบลลี่ แต่ฉันไม่ให้ ถึงฉันเอาชนะเธอในการชิงแชมป์ไม่ได้ แต่คืนนี้เนี่ยฉันจะจัดการ Damage Control อาจจะมีคนที่ไม่ชอบฉันบ้าง แต่มีคนอีกมากที่ไม่ชอบ Damage Control ชาร์ลอตแฟร์แล้วก็อาสุกะเปิดตัวออกมานะครับ ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ ดากอนลีเจอกับแซดดิกอเล็กซานเดอร์ ตัวแมตช์โอเคดีนะครับ อาจจะไม่ได้สนุกเท่าคราวที่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทั้งสองคนเน้นไปที่การใส่ท่าต่างๆที่ชัดเจนมากกว่า มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูดีนะครับ มีความหนักหน่วง แต่ละท่าที่ใส่กันเนี่ยมันดูมีความมี damage มากขึ้น มีความจริงจังมากขึ้น แล้วก็มีความลุ้นที่น่าสนุกสนานมากขึ้น ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันแตกต่างจากคราวที่แล้ว แต่ว่าก็ยังสนุกสนานอยู่นะครับ ตอนจบเนี่ยดากอนลีใส่ The Destino กดนับ 3 เอาชนะไป ตัดภาพมาที่ LA Knight นะครับ LA Knight บอกว่า ให้ฉันพูดหน่อย Crown Jewel เนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างที่ฉันหวัง ฉันจะออกมาที่นี่เพื่อขอโทษพวกนายที่ทำให้พวกนายผิดหวังก็ได้ ฉันจะออกมาคร่ำครวญเพื่อบอกว่าตัวเองไม่เก่งพอก็ได้ แต่ถ้าฉันทำแบบนั้น ฉันก็จะโกหกคำโต เพราะว่าฉันเนี่ยเกือบเอาชนะโรมันเรนได้แล้ว ฉันยัด BFT ใส่หน้ามันและกด 1 2 3 ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะจิมมี่อูโซ โรมัน ฉันบอกเลยนะ ว่านายจะต้องจ่ายเงินให้กับจิมมี่ โปรโมทมันให้รางวัลมัน เพราะถ้าไม่มีมันเนี่ย ฉันกลายเป็นแชมป์คนใหม่ไปแล้ว หลายๆคนคิดว่าเออ ฉันคงต้องกลับไปต่อแถว ฉันคงต้องไปเริ่มใหม่ ฮะ นั่นน่ะ นายจะต้องเข้าใจว่าฉันยังไม่จบเรื่องกับบัตรไลน์และบัตรไลน์เองก็ยังไม่จบเรื่องกับฉัน จนกว่าฉันจะเอาแชมป์เส้นนั้นมาได้ เพราะฉะนั้น เกรซันวอลเลอร์เปิดตัวออกมานะครับ เกรซันวอลเลอร์บอกว่า เอาอีกแล้ว นายเอาแต่โทษคนอื่นนอกจากตัวเองอีกแล้ว มันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะความจริงเนี่ยทุกๆคนก็รู้ว่านายไม่ใช่คนคนนั้น แต่ฉันรู้ว่าใครคือคนคนนั้น นายคิดจริงๆเหรอวะ ว่านายเนี่ยสมควรอยู่บนเวทีเดียวกับโรมันเรน LA Knight บอกว่า นายเนี่ยมันเป็นพวกหลงตัวเองใช่ไหม นายโดนกระทืบโดยดาราใน Crown Jewel นะวะ นายถามว่าฉันเหมาะสมไหมงั้นน่ะ นายจะสนใจทำไมว่าฉันเหมาะกับโรมันเลนไหม นายถามตัวเองดีกว่าว่านายเนี่ยจะเครียดแค่ไหน เวลาที่ฉันเนี่ยกระทืบนาย เพราะนายจะได้รู้ว่านี่คือเกมของใคร และมันคือเกมของ LA Knight yeah คู่ 3 นะครับ LA Knight เจอกับ Grayson Waller ตัวแมตช์โอเคครับ มันอาจจะดูเฉยๆไปหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดครับ เพียงแค่ว่าความสนุกของแมตช์เนี่ยมันอาจจะน้อยลงกว่าปกติสักเล็กน้อย ตอนจบนะครับ LA Knight เนี่ยใส่ BFT กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ Grayson Waller กับ Austin Theory เนี่ยออกมาเอาน้ำราดหัวเควินโอเว่นครับ จนสุดท้ายก็โดนกระทืบไป ตัดภาพมาที่จิมมี่อูโซนะครับ จิมมี่อูโซบอกว่า LA Knight เนี่ยยังไม่จบเรื่องกับฉันใช่ไหม นายอยากจะเจอกับฉันสัปดาห์หน้าใช่ไหม ได้เลย ฉันจะจัดให้ ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ อาซึกะ เบียนก้าเบแล ชาร์ลอตแฟลร์ เจอกับ Damage Control ตัวแมตช์โอเคดีนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตัวแมตช์เนี่ยมันเป็นแมตช์เนื้อเรื่องทุกคน ตัวแมตช์มันก็เลยไม่ได้มีการเน้นอะไรมากครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกมาใส่ spot กันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จบแมตช์ไปซะดื้อๆ ตอนจบนะครับอาสุกะเนี่ยหักหลัง และเข้ามาลุมกระทืบเบียนก้าแบแลกับชาร์ลอตแฟลร์จนแมตช์เนี่ยยกเลิกไป หลังจบแมตช์นะครับชอตซี่เนี่ยเข้ามาช่วยแต่ว่าก็โดนกระทืบไปอีกคน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับซานโตสเอสโคบาหักหลังเรย์มิสเตริโอ เหตุการณ์ที่ 2 ครับ LA Knight จะเจอกับจิมมี่อูโซในสัปดาห์หน้า และเหตุการณ์ที่ 3 นะครับอาสุกะเข้าร่วม Damage Control สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับคาริโตบ๊อบบี้แลชลีย์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ครับดากอนลีเจอกับแซดดิกอเล็กซานเดอร์ดากอนลีสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 ครับ LA Knight เจอกับ Grayson Waller LA Knight สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 4 ครับอาสึกะเบียนก้าเบแลชาร์ลอตแฟร์เจอกับ Damage Control คู่นี้เนี่ยไม่มีการตัดสินนะครับ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยมันก็มีแมตช์ของดากอนลีที่มาช่วยดึงความสนุกในอีเวนต์นี้ขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าในมุมนึงผมก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นคนอื่นบ้างก็น่าจะดีนะครับ ด้วยการที่มันเจอกันมาแบบ 2 สัปดาห์ติดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะจำเจไปสักนิดหนึ่ง ถึงแม้นักมวยปล้ำทั้ง2คนเนี่ยจะพยายามทำให้มันแตกต่างจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่เราก็คิดว่าถ้ามันเปลี่ยนคนไปเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับในเมื่อ WWE มีนักมวยปล้ำอีกเยอะแยะที่ยังไม่ได้หยิบขึ้นมาใช้งาน แต่ในด้านของคู่เอกเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นแมตช์เนื้อเรื่องนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูมักง่ายและไม่จริงจังไปสักหน่อยนะครับ ซึ่งน่าเสียดายพอสมควรนะ เพราะว่านักมวยปล้ำในแมตช์นี้เนี่ยก็มีความสามารถแล้วก็มีฝีมือกันทุกคน คือชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยแทบจะไม่ได้ออกมาทำอะไรเลยนะครับ รวมทั้งอาซึกะเองก็แทบจะไม่ได้ออกมาทำอะไรเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่า ด้วยการที่มีนักมวยปล้ำมากฝีมืออยู่บนเวทีเดียวกันเนี่ยมันควรที่จะมีอะไรให้เราดูแล้วก็สนุกสนานพอสมควร แต่อันนี้เนี่ยก็คือแทบจะตัดทิ้งไปซะทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวแมตช์สัปดาห์นี้ก็ดูไม่แย่ซะทีเดียวนะครับ ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับช่วงนี้เนี่ยก็คงเป็นการปูเนื้อเรื่องใหม่ๆบ้างแหละซึ่งก็ถือว่าดีนะในด้านของซานโตสเอสโคบานะครับที่อิจฉาตาร้อนที่ไม่ได้กลายเป็นลูกรักเลอีกต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยเรามองว่ามันก็โอเคแหละในมุมนึงคือตอนที่ได้ที่เรมิซิโอได้ชิงแชมป์แทนซานโตสเนี่ยซานโตสก็ยอมนะครับตอนออกมาโดนกระทืบก็ยังยอมอยู่แล้วพอคาริโตมาเนี่ยเรมิซิโอกลับให้ความสนใจกับคาริโตมากกว่านะครับความอิจฉามันก็เลยเกิดขึ้น เจ้าตัวเนี่ยยังรู้สึกว่าเขาคือคนที่เป็นห่วงครอบครัวเขาคือคนที่เป็นศูนย์กลางของครอบครัวนะครับเรมิซิโอเนี่ยเป็นคนที่เมินสิ่งที่เขาพยายามทำมาโดยตลอดมันก็เลยกลายเป็นว่าซานโตสเอสโคบาเนี่ยทนไม่ไหวนะครับ เอาจริงๆสิ่งที่น่าเสียดายในกลุ่มของ LWO นะครับก็คือว่ามันยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องจริงๆจังๆเลยทุกคนมันไม่ได้มีเนื้อเรื่องกับใครเลยอะนึกออกไหมตั้งแต่ตั้งกลุ่มมาเนี่ยนะครับก็มีแต่อัดกับคนนั้นคนนี้นิดๆหน่อยๆแต่ว่า มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องเป็นจริงเป็นจังมากขนาดนั้นจนกระทั่งเรมิซิโอถือแชมป์นะครับและถือแชมป์เองก็ยังไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไร พอมามีเนื้อเรื่องเป็นจริงเป็นจังกลับกลายเป็นเนื้อเรื่องในการทีมแตกซะอย่างนั้น นะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างเสียดายนะครับคือกลุ่มคนที่ผมเสียดายมากที่สุดก็คือแท็กทีม2คนที่อยู่ในกลุ่มนี่แหละคือแทบจะไม่ได้ขึ้นปล้ำออกทีวีเลยทุกคนอยู่มาตั้งแต่ก่อนเริ่มกลุ่มอ่ะจนกระทั่งกลุ่มแตกก็ยังไม่ได้รับการโปรโมทไม่ได้รับประโยชน์จากการอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะครับผมค่อนข้างเสียดาย2คนนี้มากๆแต่ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ย ว่า2คนนี้เนี่ยจะตัดสินใจยังไงนะครับจะตามซานโตสเอสโคบาไปหรือว่าจะอยู่กับเรมิซิโอต่อนะครับเพราะว่า2คนนี้เนี่ยก็เป็นลูกน้องของซานโตสเอสโคบาตั้งแต่ NXT แล้ว ในด้านของ LA Knight นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตัวแมตช์ค่อนข้างน่าผิดหวังไปหน่อยทุกคน มันก็เลยส่งผลให้เสียงเชียร์เนี่ยมันค่อนข้างเงียบนะครับและส่วนตัวเนี่ยผมก็แอบรู้สึกว่าคนดูอาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับที่ LA Knight เนี่ยพูดว่ายังไม่จบเรื่องกับ Bloodline เหมือนกับว่า คนดูเนี่ยอยากเห็น LA Knight ประสบความสำเร็จมากกว่า อยากเห็น LA Knight ไปเจอกับคนอื่นๆมากกว่า ไม่ได้อยากให้หมกอยู่กับ Bloodline นะครับในมุมนึงผมก็รู้สึกว่าผมเองก็อยากเห็น LA Knight ไปเจอคนอื่นๆมากกว่านะแล้วแบบค่อยๆเก็บความสำเร็จมาแล้วค่อยมาท้าชิงแชมป์อีกทีหนึ่งอย่างพวกการเอาชนะ Royal Rumble หรือว่าชนะทัวร์นาเมนต์หรือว่าได้แชมป์ US อะไรพวกนี้มากกว่านะครับมากกว่ากลับไปตื้อกับ Bloodline แล้วก็แพ้อีกรอบหนึ่งคือเรารู้สึกว่า ทุกคนรับรู้ได้แหละว่า LA Knight เนี่ยยังไงก็ไม่มีทางเอาชนะโรมันเรนและกลายเป็นแชมป์โลกได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้า LA Knight เนี่ยมันไปเก็บความสำเร็จตรงอื่นบิวขึ้นมาบิวขึ้นมาบิวขึ้นมามันก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในด้านของ Damage Control นะครับที่ มีการเพิ่มสมาชิกเข้ามา ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการรวมทีมเฉพาะกิจหรือเปล่า อารมณ์แบบรวมๆกันขึ้นเข้ามาเพื่อเข้า Survivor Series อะไรเงี้ยนะครับ เพราะเรารู้สึกว่าไม่แน่อาจจะเป็นฝั่งหญิงของ SmackDown อ่ะที่ได้ปล้ำใน Survivor Series นึกออกไหมเพราะว่าทาง Raw เนี่ยได้ฝั่งชายได้ War Game ไปแล้วนะครับ ซึ่ง SmackDown ได้ฝั่งหญิงก็อาจจะไม่น่าเกลียด ซึ่งถ้ามองในมุมของเราเนี่ย เราคิดว่า Damage Control ก็ 5 คนแล้วใช่ไหมครบทีม แล้วก็มี Charlotte Flair นะครับ Bianca Belair Shotzi ที่โผล่มาในวันนี้นะ แล้วก็อาจจะไปหาอีก 2 คนนะครับ เพื่อมาเจอกันแบบ 5 ต่อ 5 แล้ว ผมมองว่า มันอาจจะเป็น เคดินคาร์เตอร์กับคาทาน่าเชนหรือเปล่า นะครับที่จะมาเจอกันแบบ 5 ต่อ 5 คือผมจำไม่ได้แล้วว่า 2 คนนี้เนี่ย เขาอยู่ใน SmackDown หรืออยู่ใน Raw กันแน่ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหานักมวยปล้ำได้อีกสัก 2 คน นะครับสำหรับทีมของชาร์ลอตเนี่ย ไม่แน่อาจจะเป็น อัลบาไฟอ่ะนะครับกับคู่ tag team ของเขาอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะมาเป็น 5 ต่อ 5 แล้วก็มาเจอกันในศึกใหญ่นะครับ คือเรามองว่าถ้า Damage Control มันมี 5 คนยาวๆอ่ะ ผมมองว่ามันเยอะไปทุกคน เอาจริงๆแค่ 3-4 คนเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเยอะเลย แต่ว่า ตามเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีความหวังว่าสุดท้ายแล้วเบลลี่อาจจะโดนไล่ออกจากกลุ่มเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ แล้วดาโคตะไคก็อาจจะยังอยู่แหละ เพราะว่าเจ้าตัวยังปล้ำไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่แน่เนี่ยเบลลี่อาจจะโดนหลอกให้ตายใจสู้ใน Survivor Series แล้วก็โดนหักหลังตอนสุดท้าย ทีนี้มันก็จะกลายเป็นทีมญี่ปุ่นล้วนไปอีกทีมหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าการพูด promo เนี่ยอาจจะเกิดความสับสนอาจจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเบลลี่คือจุดที่ทำให้ Damage Control น่าสนใจนะ เจ้าตัวมีการพูดที่ดีนะครับ เรียกเสียงโห่จากคนดูได้ดี โดยการที่ อิโอสกายเนี่ยเน้นไปที่การปล้ำมากกว่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเบลลี่เนี่ยโดนดึงออกจากกลุ่มไป ก็อาจจะทำให้กลุ่มนี้ดู drop ลงพอสมควร นะครับ แล้วเผลอๆเนี่ยด้วยการปล้ำที่สนุกสนานของฝั่งญี่ปุ่น มันอาจจะทำให้กลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็น babyface ไปโดยคนเชียร์ในการปล้ำที่สนุกสนาน ทุกคนนึกออกไหม มันไม่ได้มีการมาแบบออกมาด่าออกมาโกงนู่นนี่พอเป็นญี่ปุ่นล้วน มันก็อาจจะกลายเป็นแบบเฮ้ยปล้ำสนุกว่ะ คนชอบเวลาชิงแชมป์คนอยากดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้จุดประสงค์ของกลุ่มเนี่ยเปลี่ยนไป แล้ว แล้ว มันอาจจะไม่ตรงจุดประสงค์ที่เขาก่อกลุ่มขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรก แต่ว่าก็ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นเบลลี่ไปตั้งกลุ่มใหม่ออกมาไล่กระทืบกันอะไรเงี้ย ก็ต้องตามดูว่า กลุ่มนี้จะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าสนใจที่มันมีกลุ่มผู้หญิงที่มีคนเยอะขนาดนี้ แล้วทั้ง 5 คนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ปล้ำได้ค่อนข้างดี แต่แบบ ก็ ยกเว้นดาโคตะไคไว้คนแล้วกัน <laughs> นะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยมีฝีมือการปล้ำที่ค่อนข้างดีถึงดีมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีที่ WWE ก่อตั้งกลุ่มผู้หญิงที่มีถึง 5 คนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ